คุณแม่อุไรวรรณแม่สามีชมพู่อารยาช่วยปลดหนี้ให้คุณยายถูกเจ้าหนี้ทำร้าย เรียกว่าเป็นเหตุการณ์สุดประทับใจเมื่อมีข่าวว่าคุณแม่อุไรวรรณหานอุดมสุขคุณแม่ของน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์นัก ธุรกิจหนุ่มซึ่งเป็นสามีของนางเอกผลไม้ซุปตาชมพู่อารยาเอฮาเกตตามหาคุณยายขายข้าวไข่เจียวที่ถูกเจ้าหนี้ทำร้ายร่างกายเพื่อจะช่วยเหลือปลดหนี้ให้โดยในเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บได้โพสต์ภาพของคุณแม่อุไรวรรณพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าจากกรณีที่คุณยายขายไข่เจียววัย เจ็ดสิบห้า ปีโดนทำร้ายร่างกายจากแก๊งทวงหนี้พร้อมพังข้าวของในร้านจนเละเทะและยังข่มขู่อีกว่าถ้าไม่ได้เงินวันไหนเปิด ร้านก็จะเข้ามาพังร้านอีกโดยล่าสุดชุดสืบสวนสภ.บางใหญ่ได้ร่วมกันจับกุมตัวชายสองคนลูกน้องนายทุนเงินกู้ที่ทำร้ายคุณยายในวันเกิดเหตุไว้ได้แล้วซึ่งพอมีข่าวออกมาทำให้มีหลายคนสงสารและอยากช่วยเหลือคุณยายหนึ่งในนั้นคือคุณย่าอุไรวรรณคุณย่าของแฝดสายฟ้าพายุและเจเกและนั่นเองโดยคุณย่าอุไรวรรณได้เดินทางไปพบกับคุณยายขายไข่เจียวด้วยตัวเองพร้อมเสนอช่วยปลดหนี้สินทั้งหมดให้แก่คุณยายโดยคุณย่าอุไรวรรณกล่าวว่าดูข่าวแล้วหดหู่ใจนอนไม่หลับอยากรีบมาช่วยเลยขับรถหาจนทั่วเลยเราตั้งใจมาทุบโต๊ะข่าว จากกรณีที่คุณยายขายไข่เจียววัย เจ็ดสิบห้า ปีโดนทำร้ายร่างกายจากแก๊งทวงหนี้พร้อมพังข้าวของในร้านจนเละเทะและยังข่มขู่อีกว่าถ้าไม่ได้เงินวันไหนเปิดร้านก็จะเข้ามาพังร้านอีกโดยล่าสุดชุดสืบสวนสภ.บางใหญ่ได้ร่วมกันจับกุมตัวชายสองคนลูกน้องนายทุนเงินกู้ที่ทำร้ายคุณยายในวันเกิดเหตุไว้ได้แล้วซึ่งพอมีข่าวออกมาทำให้มีหลายคนสงสารและอยากช่วยเหลือคุณยายหนึ่งในนั้นคือคุณย่าอุไรวรรณคุณย่าของแฝดสายฟ้าพายุและเจเกลนั่นเองโดยคุณย่าอุไรวรรณได้เดินทางไปพบกับคุณยายขายไข่เจียวด้วยตัวเองพร้อมเสนอช่วยปลดหนี้สินทั้งหมดให้แก่คุณยายโดยคุณย่าอุไรวรรณกล่าวว่า ดูข่าวแล้วหดหู่ใจนอนไม่หลับอยากรีบมาช่วยเลยขับรถหาจนทั่วเลยเราตั้งใจมา